สวัสดีทุกคนครับ Bitcoin ดีดตัวขึ้นไปชน 79,000 ดอลลาร์แต่เจอกำแพงของแรงขายครับ ตอนนี้เนี่ย Bitcoin กำลังพักหายใจหายคออยู่นะครับ โซนที่ 80,000 ดอลลาร์เนี่ยเป็นโซนที่หลายคนในตลาดต่างเฝ้าจับตาครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของคนในตลาดเนี่ยกำลังหมดหวังและก็เริ่มหมดความอดทนเลยครับ แต่ถ้าหาก Bitcoin break 80,000 ดอลลาร์ไปเนี่ยจะทำให้ความรู้สึกของคนในตลาดเนี่ยเปลี่ยนไปทันทีครับ เนื่องจาก 80,000 ดอลลาร์เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยา และก็เป็นแนวต้านสำคัญในเรื่องของโครงสร้างในภาพระยะสั้นด้วย จังหวะในการ pullback ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องผ่านขวากหนามที่ 80,000 ดอลลาร์นี่แหละนะครับ จะทำให้ Bitcoin เนี่ยนะครับดีดตัวสู่ 83,000 จนถึง 87,000 ดอลลาร์ได้เลยทีเดียวสำหรับในคลิปนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามีเหตุผลและปัจจัยอะไรกันบ้าง ที่ Bitcoin เนี่ยจะเบรกทะลุผ่าน 80,000 ดอลลาร์ไปได้ หรือ Bitcoin จะดีดตัวไปเพียงแค่ชน 80,000 แล้วร่วงลงต่อนะครับ เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมกัน ในวันนี้เนี่ยผมก็ได้มีการวางแผนเทรดไปเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ได้มีการปิด position ไป 1 ไม้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ช่วงนี้ในฝั่งของขาลงผมเทรดฝั่งขาลงตามเทรนด์ต่อไป เราเป็นเหาฉลามทำตามสิ่งที่กราฟเฉลยนะครับ เหรียญที่ผมเทรดก็จะเป็นในฝั่ง altcoin นะครับ ก็คือเป็น WLFI เช่นเดิมเลยนะครับ ไม้นี้เนี่ยผมบวกมาประมาณ 1,650 ดอลลาร์นะครับ ภายในเวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็เหลือราวๆประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งผมก็โอเคแล้ว แล้วก็แจ้งให้เคลียร์ position ไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยนะครับ เริ่มมีสัญญาณแรงดึงกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกแล้วก็ผมจะมา recap แผนการเทรดอัปเดตกับเพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ มาปั้นพอร์ตให้เติบโตแบบผมนะครับ เรียนรู้ไปพร้อมกัน รับฟังกันเลยครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่า Bitcoin เนี่ยจะกลับไปทวงคืน 80,000 ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับ เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าโอกาสของ Bitcoin เนี่ยจะเป็นการเด้งแล้วตก หรือจะเด้งเพื่อไปต่อเลยนะครับ โครงสร้างและพฤติกรรมเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเจาะลึกให้ฟังกัน ซึ่งผมก็มา recap ให้ฟังในฝั่งของแผนเทรดและก็ Copy Trade ผมล่าสุดนะครับ ไม้ล่าสุดที่ปิดไปก็จะเป็นในฝั่งของ WLFI นะครับปิดไปประมาณ 28% นะครับ ไม้นี้บวกมาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าไอ้ไม้เทรดปกติเนี่ยผมยังคงใช้ไซส์ที่เล็กอยู่นะครับ ก็เห็นนะว่าเนี่ย position ในผมเทรดแต่ละวันก็พยายาม recap ให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะครับว่าผมเทรดยังไงเป็นบ้างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ในเรื่องของบอท grid นะครับที่ผมใช้ปั้นพอร์ตในช่วงนี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันสร้าง cash flow ได้ดีพอสมควรเลย ก็ทำให้พอร์ตผม all time high มาได้นะครับไม้นี้ตอนแรกบวกไปประมาณ 9%แล้วก็บวกผมเคลียร์ position ที่ประมาณ 7%นะครับบวกมาที่ประมาณ 1,650 ดอลนะครับจังหวะที่ผมกดเทรดผมบอกไปชัดเจนนะครับผมมีการแชร์ไว้เลยนะครับว่าผมเข้าโซนไหนอะไรยังไงบ้างชัดเจนนะครับ SL ก็วางไว้ชัดเจนแล้วนะครับใครที่อยากได้ไอเดียในการเทรดแบบนี้ ผมกดตอนไหนเมื่อไหร่ ผมอัปเดตแบบเรียลไทม์ที่ Discord เท่านั้นนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆโอเคเรามาอัปเดตในฝั่งของข้อมูลโดยรวมในวันนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันใครเพิ่งมารับชมฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตทุกวันนะครับเพื่อนๆไหนครับที่อยากได้ไอเดียในการเทรดคลาสในการสอนเทรดนะครับผมมีอัปเดตแบบเรียลไทม์ที่ Discord นะครับกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยตกเพียงแค่เดือนละ600 บาทหรือวันละ20 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นค่ากาแฟให้ผมแล้วกันนะครับกดสมัครได้เลยครับส่วนใครนะครับที่ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายนะครับในการเข้ากลุ่มแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ Copy Trade คลาสในการสอนเทรดบอทเทรดนะครับทุกๆอย่างข้อมูลโดยรวมทุกๆอย่างนะครับเพื่อนๆสามารถมาดูได้แบบฟรีๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอหรือคลิกที่ Discord ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มคลิกที่ Open Ticket ปุ่มฟ้าๆตรงนี้นะครับจะมี Ticket เด้งขึ้นมาด้านซ้ายมือแบบนี้ให้เพื่อนคลิกที่ ticket ของตัวเองแล้วก็สอบถามทีมงานในการเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเช่นสวัสดีครับต้องการเข้ากลุ่มครับเดี๋ยวจะมีทางทีมงานเนี่ยเขาคอยบอกวิธีและกติกาในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลโดยรวมในวันนี้กันก่อนเลยกันนะครับก็จะมาสรุปสั้นๆให้ไว้ได้ฟังกันเราเริ่มมาที่ในฝั่งของ liquidation ล่าสุดนะครับในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีเทรดเดอร์ถูกล้างพอร์ตประมาณ 100,000 รายนะครับแต่ว่ามูลค่าเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับประมาณ300 million ในเรื่องของ MVRV นะครับมูลค่าของ Bitcoin ตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มต่ำกว่าความเป็นจริงแล้วนะเพราะว่าอยู่ที่ประมาณ 0.7 ซึ่งถ้า MVRV เนี่ยต่ำกว่า 1 ก็ถือว่าเป็นจุดที่คุ้มเสี่ยงในการเริ่ม DCA Bitcoin ในภาพระยะยาวแล้วนะครับตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มเสี่ยงแล้วนะในภาพระยะยาวนะครับตั้งแต่ 1 ปีจนถึง 4 ปีก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มาดูกันต่อในฝั่งของสภาพคล่องล่าสุดนะครับยังคงมีการกระจายตัวนะครับในภาพระยะสั้นประมาณ 76,000 แล้วก็ประมาณ 80,000 นะก็จะเป็นกำแพงแนวต้านสำคัญของเราที่ตลาดเนี่ยต่างเฝ้าจับตาอยู่ในตอนนี้ ก็มาดูในฝั่งของโครงสร้างภาพใหญ่ Bitcoin กันบ้างนะครับโครงสร้างภาพใหญ่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นในฝั่งโมเมนตัมและก็ 4 year cycle ของ Bitcoin ด้วยนะครับในเรื่องของ timing ด้วยนะครับก็คือ Bitcoin เนี่ยนะครับมีการหลุด MA ออกมาแล้วนะครับ MA 2 เส้นนะครับตัดกันลงนะครับก็คือ MA 50 กับ MA 50 นะครับในภาพ week ซึ่งพฤติกรรมในอดีตเนี่ยมักจะบ่งบอกถึงตลาดหมี หรือการเข้าสู่การพักตัวนะครับประมาณ 1 ปีนะครับ timing ก็คือจะไปจบรอบที่ประมาณช่วงเดือนตุลาคม หรือประมาณ Q4 ปีนี้นะครับจริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยมันก็อีกไม่นานนะครับก็คือภายในปีนี้แค่นั้นเอง ส่วนมันจำเป็นที่ต้องเป็นเหมือนอดีตไหมผมก็บอกเลยว่าไม่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราไว้ประกอบการตัดสินใจ เช่นนะครับหาก Bitcoin จะกลับตัวเลยไม่ต้องเป็นเหมือนในอดีตแหละเขาให้ดีดตัวแล้ว confirm การเบรกโครงสร้าง EMA 2เส้นเนี่ยจะต้องตัดกันขึ้นด้วย จะต้องเป็นเงื่อนไขนี้ถ้าเขาจะกลับตัวได้ ในทางกลับกันครับถ้าเขากลับตัวไม่ได้ก็คือ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านของ EMA 2 เส้นนี้นะครับแล้วร่วงลงต่อเหมือนอย่างตัวอย่างเช่นตรงเนี้ย sideway ขึ้นไปทดสอบแนวต้านของ EMA แล้วร่วงลงต่อแบบนี้ก็จะเป็นประมาณเคสนี้นะเห็นไหม sideway พักตัวลงไป ต่อมาเลยคือใครเห็นภาพไม่ชัดนะครับจุดโฟกัสง่ายๆตามเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของ timing ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงประมาณ Q1 นะครับแล้วก็ช่วงประมาณ Q4 เป็นต้นนะครับก็คือจะเป็นการร่วงลงไปทดสอบตาม EMA ต่างๆ เช่นนะครับ 65,000นะครับ 47,000นะครับรวมไปถึงประมาณ 31,000นะครับอาจจะไปถึงตรงไหนก็ได้ ซึ่งในอดีตเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นการ confirm ขาลงนะครับเขามีการลงมาแตะทั้ง 3 เส้นเลยนะครับแสดงว่า นี่คือสมมติฐานที่ยังคงเป็นไปได้อยู่จนกว่าว่าอะไรครับจนกว่า Bitcoin เนี่ยเขาก็แค่เบรกกลับตัวแค่นั้นเองครับเขาก็จะเป็นคนบอกเราเองนะครับหรือสัญญาณในการกลับตัวที่มันเกิดขึ้นเพื่อนครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมในกันครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนการเทรดในภาพระยะสั้นและก็โครงสร้างโดยรวมแนวต้านสำคัญในวันนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับโอเค Bitcoin ตอนนี้นะครับติดแนวต้านสำคัญอยู่นะที่ประมาณ 80,000 หรือราคาไทยก็อยู่ราวๆประมาณช่วง 2,500,000 บาทนะครับที่จะต้องมีการเบรกให้ได้ซึ่งถ้าเบรกได้เนี่ยราคาไทยก็ส่งไม้ต่อไปประมาณ 2,500,000 จนถึงประมาณช่วง 2,650,000 โดยประมาณผมมองไม่เกินนี้ไปก่อน นะครับโอเคเรามาอัปเดตโครงสร้างในภาพระยะสั้นเลยกันนะครับเนื่องจากโครงสร้างภาพใหญ่ผมพูดไปค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับขออัปเดตสั้นๆไปก่อนเลยกันโครงสร้างในภาพระยะสั้นเป็นอะไรกันบ้างนะครับเรามาดูในภาพ daily กันก่อนภาพ daily เนี่ยนะครับเป็นโครงสร้างการทำ high และ low ที่ต่ำลงชัดเจนนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แบบนี้นะครับลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่แบบนี้เห็นไหมครับผมปรับสีก่อนมันเห็นไม่ค่อยชัดการทำ high และ low ที่ต่ำลงโมเมนตัม EMA cross กันลงทั้งหมดนะครับ MACD นะครับอยู่ต่ำศูนย์นะครับแต่เริ่มอ่อนแรงแรงขายเนี่ยเริ่มเบาบางลงแล้วเป็นช่วงที่ราคาเริ่มนิ่งๆแล้วหรือผมเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมกำลังทับมือซะมากกว่าครับเนื่องจากว่าถ้าเราเทรดตามโครงสร้างจริงถ้าเราเป็นคนที่ไม่เทรดสวนเทรนจริงไม่สวนทางตลาดจริงเราต้องไม่เทรดสวนเทรนก็คือเราจะต้องไม่ L ขึ้นไปหรือช้อนขึ้นไปแต่ถ้าเพื่อนๆตอบว่าเฮ้ยแอดอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ไม่ได้ช้อนไปไส้สิโอเคถ้าใครคิดอย่างเงี้ยถูกต้องเพราะว่าอาจจะมีจังหวะในการ pullback เกิดขึ้นได้เหมือนที่ผมบอกไปว่า ผมมองว่า Bitcoin เนี่ยจะมีจังหวะในการ pullback เกิดขึ้นแน่ แต่เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจว่านะผมได้บอกไปแล้วว่าคนที่จะช้อนเนี่ย มีอยู่แค่2ประเด็น1คือเขาไม่รู้ว่าเขากำลังช้อนในตลาดที่เป็นขาลง2เขารู้แต่เขาเลือกที่จะทำเพราะว่าเขาเข้าใจนะครับก็คือโครงสร้างตลาดเป็นขาลงยังไงเพื่อนๆเห็นว่าเนี่ย เขาวิ่งลงอยู่แบบนี้ trend line ขาลงวิ่งอยู่แบบนี้วิ่งอยู่อย่างนั้นเห็นไหมครับวิ่งเป็น channel ขาลงอยู่อย่างนั้น การทำ high low ที่ต่ำลงจังหวะในการ pull back เช่นนี้เป็นต้นเช่นนี้เป็นต้น หรือเช่นยังไงเป็นต้นเนี่ยลงมาเด้งนี้เป็นต้นลงมาเด้งนี้เป็นต้นนี่คือจังหวะในการเข้าช้อนในตลาดที่เป็นขาลงอยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหนเราเข้าใจมันหรือเปล่าในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วโครงสร้างในภาพระยะสั้นผมมองว่า Bitcoin จะยังมีโอกาสในการ pull back เกิดขึ้นแต่ผมจะยังไม่ได้มองว่า Bitcoin จะกลับมาเป็น bull run หรือ Bitcoin จะกลับตัว เงื่อนไขที่ Bitcoin จะกลับมาเป็น bull run หรือจะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งจริงๆนึงเนี่ยมันจะต้องให้ราคาเนี่ยมีการเบรกโครงสร้างซะก่อนนั่นหมายความว่า high ล่าสุดที่ประมาณ 96,000 เนี่ย Bitcoin จะต้องเบรก 96,000 ออกไปเท่านั้นและจะต้องเป็นการเบรกแบบแข็งแรงด้วยแบบเต็มแท่งด้วยนะแล้วค่อยย่อพักตัวหลังจากนั้นนี่คือจังหวะเข้าของผม ซึ่งแน่นอนผมเข้าแพงกว่าคนอื่น คนที่เขากล้าช้อนตรงนี้ แต่ผมไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น ผมเข้าใจในสิ่งที่ผมทำดีนะครับฉะนั้นเพื่อนๆต้องเข้าใจในสิ่งที่เพื่อนจะโฟกัสในการเทรดด้วย ไม่เช่นนั้นเนี่ยพอร์ตจะโตไม่ได้เลยนะครับ แล้วทำไมขาลงพอร์ตผมถึงโตได้ถึง all time high ได้ ก็เพราะว่าผมเนี่ยเทรดตามโครงสร้างของตลาด ผมก็เทรดขาลงลงมา เพื่อสะสม cash flow แล้วไปช้อนในจังหวะที่ตลาดบอกผมว่าเขาจะกลับตัวได้จริง ๆ ซึ่งผมจะไม่มานั่งเดาเด็ดขาด ว่าตรงนี้จะทำให้ตลาดเป็น bull run ได้ไหม ผมจะให้ตลาดเป็นคนบอกผมเองว่าเขาจะกลับตัวได้แล้วจริงฉะนั้นเราจะมาเจาะลึกกัน แล้วโครงสร้างในภาพระยะสั้นเป็นยังไงครับแอด มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะเบรกได้ เพื่อนๆเรามาดูตามความจริงกันก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย MACD ในภาพ4 ชั่วโมงยังคงต่ำศูนย์หมายความว่าแรงซื้อมันไม่ได้แข็งแรงหรือมันไม่ได้คุมตลาด ถึงแม้จะมีการเบรกในภาพย่อยก็ตาม แต่ว่าการเบรกในชุดนี้เนี่ยยังค่อนข้างเป็นการเบรกในโมเมนตัมฝั่งขาลง ผมจะมองว่าเขาควรจะต้องมีการย่อพักตัวลงมาใหม่ อาจจะหลุด low หรือไม่หลุด low ก็ได้ สิ่งที่ผมบอกเพื่อนๆในกลุ่มเสมอคือ เราไม่ได้เป็นคนรู้อนาคต เรารู้แค่ว่าตอนไหนที่เราจะกดเทรด ตอนไหนเราจะทำอะไร ตอนนี้เราจะทับมือ รอจังหวะในการกดเทรดตอนไหนบ้าง ผมจะมองว่าควรให้ตลาดเนี่ยมีการย่อพักตัวลงมาก่อน เนื่องจากว่า 4 ชั่วโมง ยังไม่ได้มีการ break EMA เลยเส้นสีแดงๆเพื่อนๆเห็นไหม เป็นเส้นที่มีนัยสำคัญกับ Bitcoin มากๆเลย ขึ้นไปมักจะไม่ค่อยผ่าน จะเป็นการย่อพักตัวลงมาก่อนก็ได้ เนื่องจากว่าตอนนี้ MACD 4 ชั่วโมงเนี่ยเริ่มอ่อนแรงอีกแล้ว พฤติกรรมที่มันเคยเกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรกันบ้างไอ้ MACD 4 ชั่วโมงอ่อนแรงเนี่ยเห็นไหมครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ MACD 4 ชั่วโมงอ่อนแรง ฉะนั้นแล้วถ้าถามว่าเฮ้ยแอด ผมคันไม้คันมือเหลือเกินอยากจะเข้าตรงนี้ เพื่อนๆทำความเข้าใจและรับความเสี่ยงได้ไหมล่ะ ถ้าราคาจะร่วงลงมาแล้วโดน SL อะแล้วถ้าตรงนี้มันไม่ได้เปรียบ เพื่อนๆเป็นคนที่จะยอมเข้าจริง ๆ หรือเปล่า หรือจะอยากเข้าในจังหวะที่ได้เปรียบนะครับ ถ้าถามว่าตรงนี้ได้เปรียบไหม ผมก็ตอบเลยว่าไม่ได้เปรียบนะครับ เนื่องจากว่าแรงซื้อมันเบาบางนะครับ ฉะนั้นแล้วผมจะมองว่า Bitcoin ถ้าใครจะโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้น หรือถ้าผมจะกดเทรดฝั่งขาขึ้น ผมจะรอเขาย่อลงมา 2 เคสด้วยกัน1นะครับ ก็คือรอย่อลงมาทดสอบแถวๆช่วง low เดิม นะครับ แล้วกลับตัว 2 รอย่อลงมาแล้วหลุด low นะครับ เพื่ออะไรทำไมต้องหลุด low ด้วยครับแอด เพื่อ confirm divergence อีกชุดหนึ่ง เพราะว่าเงื่อนไข divergence ชุดนี้ผมมองว่ามันเป็น divergence ที่ไม่สมบูรณ์แบบ RSI จะต้องมีการย่อพักตัวลงมาอีกชุดหนึ่งทดสอบแบบนี้ หรือมีการทำ lower low ใหม่ ผมจะมองว่าน่าสนใจ และไอ้71,000เนี่ยนะครับ มันจะตรงกับฟิโบนัชชีที่ผมตีเอาไว้พอดีเลยในภาพใหญ่ถ้าใครได้ติดตามนะอ่ะได้ติดตามช่องผมมาโดยตลอด เห็นไหม71,000ผมพูดไว้ในหลาย ๆ คลิป เห็นไหม ถ้ามันลงมาเนี่ย ผมว่าตรงนี้เนี่ยคุ้ม ถ้าใครจะกดเทรดหรือจะช้อนหรือทำอะไรสักอย่างนะในภาพระยะสั้นนะแล้วถ้าผมจะกดเทรดฝั่งขาขึ้น มีเพียงแค่ 2 เงื่อนไขเท่านั้นคือ ราคาจะต้องย่อพักตัวเท่านั้น ถ้าไม่ย่อผมไม่กดขึ้นไปก็ขึ้นไปนะครับ ต่อมาถ้าผมไม่อยากเป็นคนสวนเทรนด์ละครับแอดผมอยากเป็นเหาฉลามอยากเทรดตามเทรนด์ก็ว่ากันไปนะครับอ่ะโอเค อยากเทรดตามเทรนด์นี่คือรอให้เขาเด้งขึ้นมาเลย เด้งขึ้นมาเมื่อไหร่ มีสัญญาณการอ่อนแรงเมื่อไหร่ เช่น สัญญาณจาก MACD ที่อ่อนแรงเมื่อไหร่นะครับ หรือสัญญาณการกลับตัวจากแท่งเทียน price action อะไรต่างๆ เมื่อไหร่ sideway ใน channel ขาขึ้น และร่วงลงต่อเนี่ย ร่วงลงมา sideway ใน channel ขาขึ้นและร่วงลงต่อ นี่คือโครงสร้างของ bear flag เราจะรอ price action นี้ confirm มาได้ฉะนั้น80,000ดอลลาร์ผมมองว่าอาจจะผ่านไปได้ยากในภาพระยะสั้น หรืออาจจะมีการขึ้นไปทดสอบได้ แต่ยังไม่คุ้มในการกดเทรดฝั่งขาขึ้น จังหวะที่จะกดเทรดฝั่งขาขึ้น ควรจะต้องมีการลงมา throw back ก่อน หรือหลุด low ลงมาทำ low ใหม่ เพื่อ confirm divergence ก่อน นี่คือแผนเทรดในภาพระยะสั้น Bitcoin มีแค่นี้ ผมเทรดแค่นี้ นี่คือสิ่งที่ทำให้พอร์ตของผมเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้นะครับ all time high ได้ ผมทำแค่นี้โดยที่ไม่ต้องคาดเดาและไม่รู้อนาคตเลยนะครับ ใครที่อยากได้ไอเดียในการเทรดแบบเรียลไทม์ผมอัปเดตที่ Discord เท่านั้นนะครับ วันนี้ก็จะอัปเดตประมาณนี้เลยกันนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินที่ Discord ได้เลยนะครับ ก็สแกน QR Code Discord นะครับที่อยู่ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็คลิกที่ Open Ticket นะครับ จะมี ticket ได้ขึ้นมาด้านซ้ายมือก็กดที่ ticket ของตัวเองแล้วก็สอบถามทีมงานได้เลยนะครับมีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาส่งการบ้านนะครับที่เราได้เทรดกันไปนะครับก็ดีใจกับเพื่อนในกลุ่มด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตในฝั่งของ Forex แล้วก็ทองคำกันต่อนะครับเลื่อนมาที่ Discord ด้านล่างนะครับจะมีห้องในการพูดคุยทองคำและก็ห้องไอเดียในการเทรด Forex และทองคำนะครับซึ่งนะครับในช่วงของเมื่อวานนี้นะครับเวลาประมาณ3ทุ่มแล้วก็ TP ไปอีกแล้วนะครับ 5,000 จุดเดือดๆเลยนะครับต้องบอกว่าเรา TP ต่อเนื่องจริงๆนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณ 1,000 1,500 จุดนะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนนี้อีกนะครับ 5,000 จุดนะครับแล้วก็วันนี้อีก 2,500 จุดและ 4,000 จุด แค่ประมาณ 2 วันเนี่ยรวมๆจะหมื่นจุดแล้วนะในฝั่งของทองคำนะครับสำหรับใครที่เทรด Forex หรือทองคำอยู่ครับเพื่อนเพียงแค่เทรดผ่านทาง XM อยู่ใต้คลิปด้านล่าง แล้วกรอกรหัสแนะนำ rebate75 เพื่อนๆจะได้รับเงินคืนทุกๆไม้ที่เพื่อนๆเทรดและได้เข้ามาจอยกันในกลุ่มเทรดของผมด้วยนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการเทรดของเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับเพียงแค่ 2-3 วันเนี่ยเรา TP กันมามากกว่าหมื่นจุดนะครับแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าความเป็นจริงในกลุ่มของเราเป็นอย่างไรลองเปิดใจเข้ามาจอยกันดูนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตในฝั่งของทองคำกันเพิ่มเติมเลยกันนะครับเพื่อนๆครับทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นมาในชุดนี้ครับผมจะมองว่ายังเป็นการดีดตัวที่ไม่แข็งแรงมากนักเนื่องจากว่า MACD เนี่ยยังคงอยู่ต่ำศูนย์ผมจะมองว่าเดี๋ยวรอในการย่อพักตัว แล้วค่อยเทรดฝั่งขาขึ้นอีกครั้งนะครับจะมองโอกาสว่าอาจจะรอแถวๆช่วง low เดิมหรือผมอยากให้หลุด low มากกว่านะเพื่อ confirm สัญญาณ divergence นะครับอ่ะก็คือแบบนี้นะครับลงมาแล้วเราโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นอีกครั้งในแถวช่วง low เดิมหรือหลุด low ลงไปนะครับเพื่อนๆค่อยโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้น อย่าเพิ่งไปรีบร้อนในการไล่เทรดฝั่งขาขึ้นแถวๆนี้นะครับมันมีความเสี่ยงไม่หน่อย แล้วก็การฟอร์มตัวเนี่ยเป็นการฟอร์มตัวในรูปแบบของ rising wedge นะครับหรือ bear flag ด้วยนะครับแล้วก็ MACD ยังคงต่ำศูนย์ฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังในการเทรดทองคำในช่วงนี้เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนนะครับดีใจได้พูดคุยเพื่อนทุกคนวันนี้นะครับอย่าลืมมาเหาฉลามที่กรมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ